OpeningShow Disney Wisher เปิดตัวหนุ่มหล่อคุณวินเมธวิน แถมได้เจอเจ้าสติทขนาดยักษ์สูง เจ็ด เมตรด้วย blocking กันกลางแจ้ง แต่ไม่เป็นไร มีน้องสติชวิชเป็นกำลังใจให้อยู่ ทีม StepDsign ก็พร้อมสู้
อยากได้ inner ด้วย ขอกอด
เห็นงานกลางแจ้งแบบนี้ คนก็เยอะมากเช่นกันนะ ทั้งยังได้เจอคุณเล้งธนพลด้วย ว่าไปก็ใกล้เวลาโชว์แล้วไป standby กันดีกว่า
โชว์พิเศษของเราปรบมือให้กับ Dancing of Dream
สามารถรับชมการแสดงเพิ่มเติมที่ช่องบ้านแดงของ StepDsign จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย เปิดงานแบบฟินๆ จึ้งทั้งคนจึ้งทั้งโชว์ StepDsign เราก็เสิร์ฟให้ได้ กดติดตามไว้ได้เลย งานหน้าเตรียมโชว์จึ้งๆมาให้รับชมแล้ว